สวัสดีครับนะครับผมมีรถกระบะนะครับมาอัปเกรดให้แล้วนะลูกค้านะอัปเดตสต็อกนะครับใครมาจากคลิปนี้ซื้อคันนี้นะครับรับฟรีนะครับประกันภัยชั้น1 1 ปีเต็มๆนะฮะสำหรับเจ้า Ford Ranger นะครับ 2.2 Hi-Rider ลูกค้า Wildtrak ขับ 2 นะครับก่อนเปลี่ยนโฉมนะลูกค้าคันนี้นะครับรถนะครับบ้านแท้ๆเลยสีเดิมทั้งคันเลยนะครับและราคาอยู่เพียงแค่ 399,000 บาทลูกค้าแค่อยู่ที่ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 7,000 บาทเท่านั้นเองนะครับตัวรถนะครับได้เป็นสีนะครับคล้ายๆน้ำเงินขี้นกนะลูกค้านะมาพร้อมไฟหน้าแบบไฮโดรเจนนะครับนะไฟตัดหมอกมีให้กระจังหน้าสีเทาแบบนี้เลยพร้อมเขียนคำว่า Ranger ด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับนะสภาพสวยๆเลยล้อแม็กนะครับอัลลอยปัดหน้าเงาสวยๆเลยลูกค้ามาพร้อมล้อแม็กขอบ 17 แบบนี้เลยนะครับตรงนี้นะครับ 2.2 นะครับออโต้นะลูกค้านะ กระจกมองข้างแบบพับไฟฟ้านะครับสติกเกอร์ Wildtrak อยู่ครบบันไดด้านข้างอยู่ครบเลยนะครับมือเปิดประตูเป็นสีดำนะด้านในนะครับได้เบาะหนังนะครับสีดำนะครับตัดด้วยด้ายสีส้มตามสไตล์ Wildtrak อยู่แล้วนะครับนะคอนโซลด้านหน้าสีเทานะครับมีในส่วนของตัว scuff plate ให้ด้วยนะแล้วก็ตัวโครงสร้างเหมือนเดิมลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะครับเม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับตัวหัวน็อตนะครับสติ๊กเกอร์ต่างๆอยู่ครบเลยนะครับนะด้านบนนะครับมีราวหลังคานะครับสำหรับติด rack เพิ่มให้ด้วยนะลูกค้าด้านหลังนะครับนะได้เบาะหนังสีดำเช่นกันตัดด้วยด้ายสีส้มเหมือนด้านหน้าเลยนะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับตัวโครงสร้างนะครับยังรับประกันโครงสร้างเกรด A เหมือนเดิมนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะและที่สำคัญ warranty นะครับเครื่องเกียร์1ปี10,000โลนะครับช่วงล่างเดิมๆจากโรงงานด้านหลังนะครับสติ๊กเกอร์นะครับอยู่ครบมี roll bar ให้นะครับด้านหลังนะครับได้ไฟท้ายเป็นแบบหลอดไส้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็รถนะครับสีเดิมจากโรงงานทั้งคันเลยนะครับนะผมบอกเลยและที่สำคัญนะผมบอกเลยนะครับอันนี้คือข้อมูลลับนะลูกค้าคันนี้ซื้อสดไม่มี VAT ด้วยนะครับด้านหน้านะครับได้เบาะหนังนะครับสีดำตัดด้วยสีส้มเช่นกันนะครับแล้วก็มาพร้อมพวงมาลัย multifunction นะครับและที่สำคัญมีในส่วนของ cruise control มาให้ด้วยนะครับเลขไมล์อยู่เพียงแค่ 110,000 โลลูกค้าจอกลางนะครับนะมีให้นะครับและตรงคอนโซลกลางนะครับนั่นคือ signature ของตัว Ford นะครับแอร์เป็นแบบอนาล็อกนะครับมาพร้อมเกียร์ออโต้นะครับ6 speed นะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวพาไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันต่อลูกค้าว่าห้องเครื่องนะครับสภาพเป็นยังไงนะครับกับรถปี 15.16 เลขไมล์แสนโลนะครับผมนะคันนี้นะครับได้เป็นเครื่องยนต์นะครับ 2.2 นะครับหรือนะครับ 2,200 ซีซีนะครับนะจากโรงงานมาเลยนะฮะตัว Ford นะครับเครื่องเดิมจากโรงงานแบบนี้เลยฝากระโปรงนะครับด้านบนไม่เคยแกะไม่เคยไขนะด้านล่างก็เช่นกันนะครับตัวน็อตต่างๆด้านข้างมันเดิมๆเลยลูกค้านะครับแผงจิ้งหรีดด้านหน้านะครับไม่มีรอยแตกไม่มีรอยร้าวนะครับนะสติกเกอร์พัดลมด้านหน้ายังอยู่ครบเลยนะครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยน็อตไม่เคยแกะทั้งตัวเลยนะครับสภาพสวยมากเลยนะครับลูกค้าตัว ABS นะครับนะตัวสายไฟไม่มีฉีกขาดนะครับไม่มีร่องรอยหนูกัดนะ แบตเตอรี่ลูกใหญ่นะครับมาให้แบบนี้เลยนะก่อนส่งมอบเดี๋ยวทำการเช็คค่าให้ถ้าค่าต่ำกว่ามาตรฐานเดี๋ยวเปลี่ยนมาให้เลยนะครับ มาจากโรงงานยังอยู่เลยนะครับนะบาร์โค้ดนะครับเครื่องยนต์สติกเกอร์อยู่ครบนะครับกรองอากาศนะครับนะ นี่คือ signature ของตัว Ford นะครับสายไฟนะครับอยู่นะครับ ในตัวกันสายไฟนะไม่ว่าจะเป็นสายถักสายขดนะครับหรือสายยางนะครับเดิมๆจากโรงงานแผงกันความร้อนมีให้นะครับเม็ดอาร์คด้านบนฝาโปร่งสวยๆแบบนี้เลยลูกค้านะครับใครสนใจรีบมาจับรีบมาจองพี่ผมบอกเลยว่าแค่ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งก็คุ้มแล้วนะแล้วก็ที่สำคัญ ได้รถบ้านแท้ๆเลยนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้นะครับเป็นในส่วนของ Ford นะครับ Ranger นะครับ 2.2 Hi-Rider ตัว Wildtrak ขับ 2 นะครับ ปี 15.16 เลขมาจะเพียงแค่ 110,000 โลลูกค้ามากับราคาเพียงแค่ 399,000 บาท ผ่อนเพียง 7,000 บาทเท่านั้น พร้อม warranty นะครับ เครื่องเกียร์ 10,000 โลนะครับนะบริการช่วยเหลือ 24 ชั่วโมง 1 ปีนะครับ พร้อมเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับ และเก็บรายละเอียดตัวรถนะครับ ให้สมบูรณ์ 100%ก่อนส่งมอบ และมาจากคลิปนี้คันนี้เท่านั้นนะฟรีประกันภัยชั้น 1 1 ปีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับและชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดคอมเมนต์นะครับเพื่อดัน engagement นะครับของตัวคลิปให้ด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมเซเบอร์ต้องลาไปก่อนและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ